ถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า เข้าสู่ร่างกาย
ถั่งเช่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ X CORDY ร่วมส่งเสริมให้ทุกท่านเพิ่มภูมิคุ้มกันด้วยโปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ X CORDY สอง กล่อง รับอีก หนึ่ง กล่องฟรี ท่านจะได้ทั้งหมด สาม กล่องในราคาเพียง สองพันห้าร้อย บาท ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ เมษายนศกนี้ ติดต่อสั่งซื้อได้ทางออนไลน์ทุกช่องทาง
คราวนี้ก็มาถึงเคสสำคัญเคสหนึ่งเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
อ๋อ เป็นเบาหวานนี่เป็นมานานแล้วค่ะ เริ่มเป็นตั้งแต่อายุ สามสิบห้า ปีค่ะ
ตอนอายุตอนตอนนี้กี่ปีแล้วนะครับ
ตอน ตอนนี้สี่สิบห้า แล้วค่ะ
อืมก็สิบปีเนาะสิบปีครับมันขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆหรือไงครับ
ค่ะ ค่ะ ขึ้นมาเรื่อย ๆ คือยาเอาไม่อยู่
ครับ อ๋อยาหมอถึงขั้นฉีดอินซูลินหรือยังครับ
ค่ะ ยังไม่ถึงขั้น
ล่าสุดนี่น้ำตาลเท่าไหร่
สี่ร้อย กว่าค่ะ
โอ้ถือว่ามากไหมครับ
สี่ร้อยกว่าถือว่าสูงนะครับมีโอกาสช็อกได้
ครับสูง อุ้ยเหรอฮะแล้วทำไงถึงได้มารู้จัก
ค่ะ
X c o r d y ล่ะครับ
อ๋อ ก็เริ่มจากการรู้จักกับน้องหญิงเป็นผู้แนะนำก่อน
ผู้แนะนำมาครับ
แล้วก็แม่ทัพตุ๊กค่ะ
อืมครับ
อ่าแต่ด้วยที่ความเรา เรา เราคือเป็นคนไม่ค่อยมีเงินเท่าไรค่ะ
ครับ
แต่ว่า
อืม
เราโพสต์ลงเฟซแล้วก็มีผู้ใจดีก็คือบอส ส่งยาให้ทาน
บอส ครับครับ
หนึ่ง กล่องค่ะ ก็ทานเช้า หนึ่ง เม็ด
หนึ่งเม็ดเองอะ
แล้วก็ ค่ะ แล้วก็ก่อนนอน หนึ่ง เม็ดค่ะ
ครับอืม
อ่า ทานไปได้ประมาณสัก สามถึงสี่ วัน เราจะรู้สึกว่าแผลเรามันจะแห้งลงพอประมาณสัก
อืม ไปบ้าง
เจ็ดถึงแปด วันน่ะ ไอ้ส่วนที่มันแข็ง ๆ มันจะหลุดออก
โอ้
ที่มันเป็นสะเก็ดแข็ง
โห
ๆ อะ มันเริ่มหลุดออก
ครับครับ
เพราะว่าเลิกทานยาของหมอ
โอ้โห
แล้วมาทานตัวนี้โดยตรง คืออยากทราบผล
ได้เหรอฮะ
อันเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับ ดุลพินิจของ ผู้ป่วยเนาะ
อ๋อ
ว่าเขายังไงเพราะอย่างพวกเขาเคยลองทานยาหมอแล้วแต่ยาหมอเกิดอ่าคือเกิดสมมติไม่ได้ผล
ครับ ใช่
นะครับอ่าทานแล้วอ่าเบาหวานยังไม่ลงนู่นนั่นก็มาลองเปลี่ยนอันนี้ก็อยู่ที่เขาสามารถปรับเปลี่ยนได้
ครับ ว่า ครับ
หรือจะทานคู่กับยาหมอก็ได้
ครับอืมอ๋อ
ไม่มีปัญหานะครับอ่ายาหมอเนี่ยถ้าถ้าถามผมนะผมอยากให้ทานคู่กัน
อ๋อ
อ่ายาหมอที่หมอจ่ายยามาเนี่ยเท่าไหร่ก็ทานปกติตามวันเวลาที่หมอบอกส่วนตัวถั่งเช่าเราทานเสริม
อืม ครับ
นะครับคู่กับยาหมอไป
การลดลงมากแค่ไหน
มันลงมาเหลือสองร้อย กว่า ๆค่ะ
เหรอฮะโอ้ใช่
ก็คุณหมอตกใจเพราะว่าจะให้ฉีดอินซูลินแล้ว จะให้ฉีดเป็นยาแล้ว
อืม ครับ
ก็เขาก็ระงับไปก่อน อย่างที่ให้
ครับ
ให้ดูนะคะ คือตอนแผลที่มัน
มันเยอะมันควาน
เยอะ กับทุกวันนี้ที่เห็นคือแทบจะไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นแผลเลยเนี่ยนะครับเนี่ยเพราะ
ค่ะ
X c o r d y เข้าไปมีส่วนเป็นภูมิคุ้มกันอยู่ในร่างกายของเขาเนี่ยนะครับก็ถือว่าคุณเอกก็ได้บุญมากเลยครับในการที่ช่วยให้พี่เนี่ยเขาสุขภาพดีขึ้นไม่งั้นป่านนี้ถ้ารักษาไปอย่างเดียวอาจจะถึงขั้นตัดขาแล้วก็ได้นะครับ
เพราะหมอนัดคว้านแล้ว
นัดควานแล้วใช่ไหมแล้วไม่ต้องควานแล้ว
ค่ะ ก็ไม่ต้องคว้านหมอก็ตกใจ
หลังจากกินนะ ถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า เข้าสู่ร่างกาย
ถั่งเช่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ X CORDY ร่วมส่งเสริมให้ทุกท่านเพิ่มภูมิคุ้มกันด้วยโปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ X CORDY สอง กล่อง รับอีก หนึ่ง กล่องฟรี ท่านจะได้ทั้งหมด สาม กล่องในราคาเพียง สองพันห้าร้อย บาท ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ เมษายนศกนี้ ติดต่อสั่งซื้อได้ทางออนไลน์ทุกช่องทาง
รับประทานถั่งเช่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ X c o r d y สิครับ